เอาละค่ะไปดูกันต่อนะคะเมื่อวานแจ๊กกะลีนงานก็หนักนิดนึงนะคะถ้าไปนู่นมานี่แต่ไม่ลืมน้องซีดีค่ะ ตั้งใจจะไปอวยพร birthday นะคะ กันที่เดินแบบนะคะวันเมื่อวานนี้เขาไปเดินแบบที่สวนอัมพรค่ะ แต่ว่าสืบเนื่องมาจากไม่สะดวกก็เลยไปถึงแกรมมี่เลยนะคะ เลยมาอัดรายการแจ๊กกะลีต้าวาไรตี้โชว์ช้านิดนึงค่ะ ก็ไป birthday นะคะแล้วอวยพรน้องค่ะ 18 ปีแล้วค่ะ ส่วนแฟนๆนะคะ อยากจะไปร่วมจัดงานวันเกิดกับเขาก็ไปกันได้วันที่ 20 ธันวาคมนี้นะคะเอาไปดูภาพกันแล้วก็ไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ รวมไปถึงคู่จิ้นนะคะบิวนะคะพี่ก้างเนี่ยอวยพรอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ หนึ่งสองสาม Happy birthday เฮ้ยดับได้ไงอ่ะ
ยังไม่ทันเป่าเลยครับผมท่านผู้ชมดูครับผมเป็นการเตรียมงานที่ดีมาก
Happy birthday พี่ซีดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอให้พี่แจ๊คมีความสุขมากๆครับผม
ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจทำงานรวยๆมีเยอะโตนะคะ
ครับ ครับ เฮ้ยเค้กน่ารักมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday น้องซีดีด้วย
สวัสดีครับ ขอบคุณมากมากครับ
วันนี้ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์
เหรอไม่เห็นเซอร์ไพรส์เลยพ่อผมเพิ่งบอกว่า
ไม่รู้เซอร์ไพรส์เปล่า
<laughs> พี่แจ็คเอามา
เหมาเอาเค้กมาไง
อ๋อใช่ใช่แต่เซอร์ไพรส์เนี่ยเซอร์ไพรส์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่งตัวอยู่เลยเข้ามาเลย
แต่วันนี้ผม
ไม่ให้เป่าเทียนด้วยไงดับเทียนมาก่อนเลยไง
<laughs> ค่ะวันนี้ครบรอบ 18 ปีแล้ว
ครับผมอายุ18ปีแล้วครับ
ทำอะไรบ้างคะวันนี้ทำกิจกรรม
วันนี้ตอนเช้าไปเดินแบบมาครับผมใช่
ผ้าไหมไทย
ผ้าไหมไทยใช่ครับโอ้ยไปกันเยอะแยะเลยใช่
แล้วมีแฟนๆไปเซอร์ไพรส์ไหมครับ
มีแฟนๆไปถือป้ายอยู่เห็นอยู่ครับผมว่าก็แบบกรี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
ค่ะแล้วจากนั้นตอนเย็นก็มาอัดรายการ
ตอนนี้ก็มาอัดรายการครับไม่เย็นแล้วนะดึกดึกแล้วเนี่ย
ดึกแล้วโอ้
อัดรายการ Fly Fly
เย่ซึ่งเอาเพลง
yeah
I Miss You มา โชว์
I miss you ใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้คาดไหมคะว่าคาดไหมว่าแฟนๆจะมาเซอร์ไพรส์ในสตูดิโอเนี่ย
อ๋อไม่คาดครับไม่คาด
เพราะว่า
ไม่อยากคาดหวังอะไร
เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวผิดหวัง
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ปีนี้เป็นปีที่ได้ทำงานเนาะอยู่ในวงการกับงานวันเกิดเป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เป็นปีแรกที่เกิดตอนอยู่ในวงการแล้วก็ดีใจครับผมก็ ดีใจที่แบบว่ามีคนแบบอวยพรเยอะมากเลยดูแบบผมดูอ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยในทวิตเตอร์หรือว่าใน
ค่ะ
Instagram ก็แบบเช็คตั้งแต่เช้าก็แบบทุกคนแบบว่าอวยพรเยอะมากก็ดีใจมากๆครับผม
ค่ะก็มีความสุขเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะจัดวันเกิดอีกทีตอนไหนคะ
ใช่ครับวันที่20ธันวาคมนี้ครับผม
ค่ะที่ไหนเอ่ยคะ
ใช่ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับผมบัตรยังเหลืออยู่เยอะเลยมากันได้
ค่ะก็จะมีร้องเพลงมี
ครับผม
meeting
มีร้องเพลงมี meeting มีได้ทำบุญด้วยกันด้วยแน่นอนครับผมแบบว่าชิลๆแน่นอนวันนั้นแบบว่าอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น
ค่ะ จ้ะคู่จิ้นพี่กั้งน้องบิวเป็นไงบ้างคะได้
อ่ะครับ สบายดีเห็นบิวเพิ่งลงรูปใช่พี่กั้งลงหรือยังยังไม่ได้เช็ค
ยังไม่ใช่เหมือนกัน
ถ้าไม่ลงเดี๋ยวงอนเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวงอน
แต่มี
ใช่
love จุ๊บจุ๊บพี่บิวอย่างงี้
อ๋อก็ love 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 ทุกคนแหละใช่ครับบิวน่ารักบิวแบบ
เนาะ
หารูปแบบอวยพรดีจริงๆ ถือว่าตื้นตันเลยครับผม
ค่ะอาซีดีเด็กแรดฝากขอบคุณแฟนๆที่อวยพรกันมาเยอะแยะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันแล้วก็ขอให้ใครอวยพรผมมาเท่าไหร่ก็ขอให้
ค่ะ อืม
ได้ความสุขนั้นได้คำอวยพรนั้นกลับไป10เท่า100เท่าเลยขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ ส่วนวันที่20เจอกันเนาะ
วันที่20ใครว่างมาเจอกันมาสนุกด้วยกัน
ค่ะแล้วก็ฝากซิงเกิลหน่อยสิ
ครับผมฝากซิงเกิลแรกด้วยนะครับผมเพลง I Miss You นี่วันนี้ชุดคอนเซ็ปต์เลย
อ่าชุดเวียววาวสงาวเงาะ
อย่างนี้เลย ใช่เดี๋ยวจะเห็นชุดนี้ปรากฏใน MV
ค่ะ
มิวสิกวิดีโอแน่นอน
อ่า
แน่นอนว่ามิวสิกวิดีโอชิคดาวฟาฟิล
ใช่
ชัวร์
ค่ะก็รอติดตามด้วยเนาะ
ครับผม ครับผมรอติดตามได้ครับฝากดาวน์โหลดด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เลขอะไรอ่ะ
ดอกจัน1235009ครับผม
ค่ะ